สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านเครื่องมือช่างและเครื่องมือการเกษตรนะครับสำหรับวันนี้ขอพาทุกท่านมารู้จักกับสินค้ามาใหม่ถูกใจพี่ช่างครับ กับสว่านโรตารี่ไร้สาย Magnum รุ่น ห้าหนึ่งเก้าแปด เอ นะครับแบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ มอเตอร์ brushless แท้นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สอง ก้อนนะครับ ตัวนี้เหมาะกับงานหนักๆนะครับสำหรับที่ต้องการความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ มาดูข้างในกล่องกันนะครับว่าเราจะได้อะไรไปบ้างนะครับ ครับสินค้าในกล่องนะครับ เป็นเคสพลาสติกหรือว่ากล่องเก็บเครื่องมือนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็สว่านโรตารี่นะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ ตัวนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสองก้อนนะครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ตัวตั้งระยะเจาะความลึกนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ ครับ มาดูคุณสมบัติของ เจ้าสว่านโรตารี่ไร้สาย Magnum นี้ครับ สว่านโรตารี่ไร้สาย Magnum ห้าหนึ่งเก้าแปด เอ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ มอเตอร์ brushless นะครับ ขนาดหัวจับดอกสว่าน ยี่สิบหก มิลลิเมตร ใช้ได้ ทั้งงานไม้ งานเหล็ก งานปูน และก็แยก หรือว่ากระแทกได้หมดนะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่านประเภท brushless มีอายุการใช้งานนานกว่ามอเตอร์รุ่นทั่วไปนะครับ ประสิทธิภาพสูง ความสามารถในการเจาะทรงพลัง ปรับความเร็วในการเจาะได้ หัวสว่านหมุนได้ซ้ายและขวา เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ครับ ต่อไปเราจะมาดูการทดลองการใช้งานของเจ้าสว่านตัวนี้นะครับ ในการเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนและกระแทกปูน มันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนครับ ตามผมมาดูแล้วครับ ครับ มาดูการสาธิตในการเจาะไม้นะครับ ครับ มาดูการสาธิตการเจาะปูนนะครับ ครับ มาดูความสามารถในการแยกปูนนะครับ ครับ ครับหลังจากที่ทดลองในการเจาะแล้วก็แยก ทำลายปูนแล้วนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าประสิทธิภาพในการทำงานคือ ทำงานได้ดีนะครับเหมาะและในการคล่องตัวในการทำงานนะครับเพราะไม่มีสายนะครับเพราะเป็นแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ ไม่ต้องลำบากในการ เกะกะหรือเก็บสายไฟนะครับตัวนี้ใช้งานคล่องแล้วก็สะดวกครับผม ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้าน เครื่องมือช่างและเครื่องมือการเกษตรนะครับสามารถแวะ ชมแวะทดลองสินค้าของเราได้ที่ร้านบ้านชายนันตั้งอยู่สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ หรือทางช่องทางออนไลน์นะครับสามารถแวะชมสินค้าของเราได้ที่ทางช่องทางออนไลน์ด้วยเพจ Facebook บ้านชายนัน by ชายนันก่อสร้าง หรือทางช่องทาง YouTube บ้านชายนัน และทาง ดับเบิลยู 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 บ้านชายนัน ดอท คอม พิมพ์ภาษาไทยนะครับ ดับเบิลยู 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 บ้านชายนัน ดอท คอม นะครับ เรามีการรีวิวสินค้าขายสินค้าทางออนไลน์และมีการรีวิวสินค้าใหม่ๆมาแนะนำเสมอนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ